สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยพาพ่อแม่พี่น้องมาอ่าทำการปลูกมันนะครับ เป็นมันแปลงวิจัยนะครับ แล้วทำเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนทั่วโลกนะครับ กับสูตรเคล็ดไม่ลับกับอาจารย์พจน์นะครับ วันนี้ต้องเจอท่านอาอาจารย์พจน์และเจ้าของพื้นที่ด้วยนะครับ วันนี้เรามาเจอกับอ่าเจ้าของพื้นที่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ผมอาจารย์พจน์ปัญญารอรธรรมนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมวินัยชมบุตรนะครับผมก็เ
ครับ
อ่า
จ้าของพื้นที่ของศูนย์ครับผม
ครับผม
อ่า ศูนย์ศูนย์อะไรถาม
ศูนย์อะไร
ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์เรือน้ำครับผม
อืม
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
อำเภอ
ครับ เป็นพิกัดที่มาไม่ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากครับผม
ท่านวอเนาะ
ครับ
อืม แล้วตอนนี้นะครับ ท่านอทำอะไรครับจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้
วันนี้เราก็เตรียมแปลงปลูกมันสำปะหลังนะครับเพื่อที่จะดูเกี่ยวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของดินอันดับแรกก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนที่สองเรามาดูผลผลิตของมันสำปะหลังที่อาจารย์พจน์ส่วนอาจารย์พจน์เลยว่า เราจะยกผลผลิตของมันสำปะหลังให้กับเกษตรกรปลูกเนี้ย
อันนี้เขาเรียก
จะได้เท่าไหร่กันแน่
เขาเรียกว่าเคล็ดไม่รับ
อ่า
ปกติเคล็ดมันต้องรับใช่ไหม
อืม ครับ
อันนี้ที่ศูนย์นี่เป็นศูนย์เนื่องจากเป็นหน่วยงานราชการ
ครับ
อันนี้เราก็เลยบอกว่าอ้าวในเมื่อหน่วยงานราชการทำร่วมกันกับภาคเอกชนก็คือในส่วนของเอกชนกับรัฐบาลรัฐบาลร่วมกันเนาะเออราชการกับรัฐบาลเราก็เลยมาเปิดเคล็ดไม่รับว่ามันไม่รับมันไม่รับตรงไหน
ครับผม ครับผมอาจารย์
ที่จะเพิ่มผลผลิตอ่า
ครับ
คือตรงนี้คือการเตรียมดินก็ได้ได้คุยกับท่านผอว่าเราเตรียมอย่างไรทำอะไรแบบไหน
ครับ
อ่า มีการเตรียมดินผมก็ให้ลงรองพื้นอยู่ไร่ละหนึ่งตันเนาะท่านท่านผอเนาะ
ครับ
อ่า ตัวดินเราก็ได้ปลูกปอเทืองเพื่อเติมไนโตรเจน
ครับผม
อ่าตอนนี้ละเราก็มีการยกร่องปลูกพันธุ์ระยะปลูกเราก็ชี้แจงไปแล้วว่าตัวร่องนี้เราอยู่ที่เม็ดสี่สิบ
อืม
อ่า ตัวปลูกนี่เราปลูกที่เม็ดยี่สิบ
ครับ
ทำไมถึงปลูกประมาณนี้เนื่องจากว่ามันที่เราใช้เนี่ยเราใช้มันท่อนแรก
ครับ อืม
คือเราสร้างน้ำหนักได้อยู่แล้วว่ามันท่อนแรกเนี่ยมันซับน้ำหนักทุกอย่างได้ ตอนนี้เนื่องจากว่ามันเนี่ยมันจะเพิ่มน้ำหนักมันต้องใช้แดด ก็คือแสงสว่างและแดดเนี่ยเราไม่ต้องการให้มันมันคุมเหมือนชาวบ้านที่ปลูกประมาณห้าหกพันต้น
อืมครับผม ครับ
อันนี้เราปลูกอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบมั้งถ้าผมคำนวณไม่ผิดเนาะ
ไม่ถึงพันต้นต่อระยะหนึ่งไร่ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ถึงพันต้น อ่าอ่าหนึ่งไร่อ่า
อ๋อ
ก็คือว่าแต่เนื่องจากว่าเราเราปรับปรุงดินทุกอย่างให้มันเป๊ะเลย
ครับ
ทุกอย่างอยู่ในกระบวนการ คือตอนนี้รอน้ำรอน้ำฝนด้วยรอน้ำหยดด้วย ก็คิดว่าประมาณสักสี่สิบห้าวันเราจะเร่งมันให้อยู่ประมาณสักเอวเรานี่แหละประมาณสะดือเราเนี่ย
อืม ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะรู้ว่าเราจะอัดปุ๋ยตัวไหนลงไปในดินเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาดินไปตรวจอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าอ่าตัวโพแทสเซียมอยู่ในนี้เนี่ย ดินตัวนี้มันเป็นดินเหนียวนะ
ครับ
โพแทสเซียมมันคายน้อยมาก ท่านผอเนาะ
อืม
ครับใช่ครับอาจารย์
มันมันมันรักกันเหลือเกิน เออ
ก็
มันห่วงกันอย่ายังกัน
ก็คือมันมันรัดไว้
อันนี้
กอดกอดคอกันอยู่
กอดคอกันอยู่
ไม่ยอมไม่ยอมปล่อย
อ๋อ
แล้วมันไม่ยอมปล่อยให้ให้พืชเราเนี่ยให้มันสำปะหลังเนี่ยเราจะต้องทำให้มันปล่อยได้อย่างไร
อืม
อ่า อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท่านผอยกให้อาจารย์เลย
อืม อ่าก็คือยก ยกความ
ยกยกให้อาจารย์
ไอ้ยกที่มันกอดกันนี่แหละไม่ยอมขายนะให้อาจารย์
อ่ายกให้เลยอ่ะยกให้เลย แต่ตอนนี้ก็เลยเติมกลุ่มไมโครไลซ่า เติมกลุ่มอ่าบาซิลัสต่างๆ อัดเข้าไปส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราจะต้องให้มันคายโพแทสเซียมออกให้พืช เพราะว่าเรามีเวลาอยู่หกเดือนเนาะพอเนาะ
ครับ
หกเดือนนี่ผมผมผมแบบคุยกับท่านผอเลยว่าเราจะทำยังไงให้มันเราเนี่ยมันเกินเง่าละสิบโล
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าโจทย์ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าก็มีกระบวนการที่จะทำให้ไอ้ที่มันรักกันเนี่ยออกจากกันได้เมื่อไหร่เราก็ทำได้
ครับ อาจารย์ครับแต่ต้องถามท่านผอทำไมถึงคัดเลือกทางอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมมาทำเรื่องมัน
อ๋อ
ทำเรื่องดินในตอนนี้ที่มันรักกันเนี่ยครับ
ครับผม ก็คือได้ได้คุยกับอาจารย์พจน์เนาะเกี่ยวกับเรื่องของ
กลุ่มน้ำหมักที่
กลุ่มน้ำหมักต่างๆ
และก็กลุ่มปุ๋ยต่าง
แล้วก็มาดูว่าอาจารย์ทำผมไปดูที่แปลงของอาจารย์มาด้วย
อ๋อไปถึงพื้นที่จริงมาแล้วครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเออใช่ แล้วของอาจารย์เนี้ยก็คือผลผลิตได้เยอะ
ครับ
พอสมควร
ครับ
ถ้าว่าชาวบ้านทำได้เหมือนอาจารย์เนาะ
ๆ ครับ
ชาวบ้านก็
มาก็จะสบายเลยนะ
ไม่จน อ่าใช่ครับก็เลยมาทำแปลงทดลองในศูนย์ของเราเลย ว่าแปลงเนี้ยจะได้เท่าไหร่นะครับ อาจารย์เนาะ
ครับครับ
ครับ
ก็คืออันนี้เป็นเป็นการร่วมมือ
ครับเดี๋ยว
ครับ
มันเป็นงานที่อยากให้เกษตรกรได้เข้ามา แล้วมีหน่วยงานราชการที่ให้ความรู้อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
คือบางทีไปหาอาจารย์เนี่ยก็มันเป็นส่วนส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
อ่าตอนนี้มันส่วนราชการเลยตอนนี้ส่วนราชการก็จะมีเอกสารก็ที่นี่มันเป็นศูนย์เรียนรู้ไง ตรงนั้นก็ปลูกกันนั้นตรงนี้ปลูกกันนี้ตรงนี้ปลูกกันนี้ที่จริงมันที่นี่ก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี
อืม
แต่ว่าเนื่องจากว่าตรงนี้เรามาบริหารจัดการเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พระแม่ธรณีเลยตั้งแต่เรื่องดินเอาตั้งแต่เริ่มเอาง่ายว่าไม่ไม่ยอมให้ไปขึ้นปสามปสี่เอาตั้งแต่ออกจากท้องหม้อท้องแม่มาพาอ่านหนังสือตั้งแต่กินกินข้าวเปียบอะ
อ๋อ
เอาง่าย
อันนี้ก็จะเก็บเป็นข้อมูลใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่
ๆครับ
เพื่อจะเอาไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนภายหลังใช่ไหมครับท่านหมอครับ
ถูกต้องครับผมถูกต้อง
อ่า
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นแปลงทดลอง
ครับ
แล้วก็เป็นแปลง
แปลงสาธิตด้วย
สาธิตเลยนะครับ
ใช่ครับ
ให้ท่านให้พวกพ่อแม่พี่น้องเออไว้ศึกษาในอนาคตข้างหน้า
ใช่ครับพี่ครับ
นะครับ
และและเข้าและเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันช่วงที่ปลูกอยู่เนี่ยจนถึงวันเก็บผลผลิตเนี่ยหนึ่งปี
อืมครับ
อ่าเราเราจะทำตรงนี้ไปจนถึงหนึ่งปี แต่ว่าอ่าวันที่ห้าธันวานี้ก็มีเวลาหกเดือนเนาะไอ้ตัวนี้เราก็จะมาเปิดดูว่าเนี่ย
ครับ
มันได้กี่กิโลต่อเง่าเนี่ย
อืม
ภายในหกเดือนเนี่ยอ่าเพราะผมเคยให้ให้อ่าอ่าคำพูดคำหนึ่งกับทั้งหน่วยงานราชการว่าเกษตรกรเนี่ยเขาไม่มีตัวเลือก
ครับ
พอเขาดำนาเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยเขามีระยะอยู่แค่ห้าหกเดือน
ครับ
บางคนเขาไปทำมันแปลงนา
อืมใช่ครับ
เนี่ยก็เลยได้คุยกับท่านผอว่า ถ้าเราทำตรงนี้ให้มันเป็นมันแปลงนาที่หกเดือนเนี่ย
ครับ
ถ้ามันตอบโจทย์ว่ามันตกเง่าละเจ็ดแปดโลได้เนี่ย
ครับ
ดีไหมเกษตรกรที่ไม่ต้องเสียพื้นที่ในการที่ว่าปล่อยแล้วรอดำนา เราเอาตรงนั้นมาปลูกมันระยะสั้น
อืม ครับ
แต่เรายังไม่มีวิธีการตรงไหนที่ไปให้เกษตรกรได้เรียนรู้ไง
ครับ
อ่าอาอาจารย์อะทำได้ เพราะว่าอาจารย์มีแปลงของอาจารย์ แต่ในหน่วยงานราชการที่จะมา support ว่าเพิ่มพลังบวกเนาะเราพูดด้วยหน่วยงานพูดด้วยเนี่ยยังไม่มี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย
อืม ครับ
ที่จะได้ตอบโจทย์ไปด้วยกัน มีคำถามด้วยกันตอบไปด้วยกัน
ครับ ครับ
ทำด้วยกัน
เท่ากับว่าตอนนี้
ตรงนี้
วันหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราสามารถให้พี่น้องประชาชนมาศึกษากับกรมพัฒนาที่ดินหรือว่า
อ่าอ่าที่นี่ศูนย์
เอ่อศูนย์
อ่าศูนย์
ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ในน้ำ
อ่าศูนย์วิจัยนะ
อ่า ที่ที่ปากช่อง
ครับ
ก็เข้ามาปุ๊บก็โทรหาอาจารย์ก็ได้ 0 8 3 9 3 8 2 0 7 4 เรียกว่าโทรไปที่เกษตรกล้วยๆหรือโทรมาท่านที่พอเบอร์โทรอะไรครับ
ครับ อ่าท่านผอครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
ครับ
สองเจ็ดสองศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งครับ
อ่าโทรหาท่านได้เลยครับ
ครับ
ใครจะเข้ามาดูงานอยากมาดูแปลงมันที่ท่านผอกับอาจารย์ที่ร่วมกันทำเนี่ยอยากจะเป็นยังไงโทรหาท่านได้เลยครับบางที
อืม
ครับ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ได้อยู่อ่า
ยินดีครับยินดีครับ
ท่านผอท่านยินดีต้อนรับตลอดครับ
ครับ
ครับ
มาเป็นคณะมาเป็นเดี่ยวเป็นอะไรมาได้เลยครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นศูนย์เรียนรู้จะจะได้ดูโอดหลากหลายเลยนะท่าน
หลายอย่างหลายอย่างครับ
อ่า มาดูที่ว่าเขาปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงกบเลี้ยง
การปรุงดินต่างๆก็มี
อ่าที่นี่มีหมดอยากได้หญ้าแฝกก็มาขอ
เออ
ที่นี่
อยากได้อ่าอ่าคนเลี้ยงสัตว์อ่ะอยากได้หญ้าอะไรก็มาที่นี่
ครับ
อ่า ที่นี่มีมี
อุดมสมบูรณ์มาก
แจกสารเร่ง
มี
เลย
ครับ
มีเอาง่ายๆอุดมสมบูรณ์หกร้อยกว่าไร่อะ
ใช่ ในพื้นที่หกร้อยกว่าไร่นะครับ
คือคือวันที่ห้าธันวาเราเราจะเราเรียกอะไร
มีงานดินโลกที่ปากช่อง
มีงานดินโลก มีงานดินโลกที่นี่ครับ
อืม
ครับผม
ที่ศูนย์อนุรักษ์
จัดที่นี่เลยใช่ไหมพื้นที่นี่
จัดที่นี่เลยครับ
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
อ่าก็ก็ถึงต้องมาดูว่า
อ๋อ
ดินเนี่ย เราไม่ได้จัดงานแห่งประเทศไทยได้ป่ะเนี่ย
ครับ
จัดงานโลกเลย
งานจัดงานโลกนั่นเนี่ย
ครับ
ครับ อืม
ดินโลกที่ปลูกมันให้กลุ่มที่เขามาดูงานเป็นยังไงเขาค่อยดูว่าอ่าบางคนเขาก็ต้องมีเครื่องมาตรวจของเขาแหละเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศ
ครับ
เขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือมาเขาก็จะมาดูว่าแปลงมันของเราเนี่ยปรุงอะไรได้มั่งอะไรได้มั่ง อันนี้ตรงนี้มันเป็นคำถามทั้งสองคนเลยนะทั้งผมด้วยและท่านผอด้วย
ครับ
มาเรียนรู้ด้วยกัน
ต้องจะต้องตอบ
ครับ
เราตอบเราตอบในในส่วนที่เราทำ
ครับ
อ่า บางทีนอกเหนือจากที่เราไม่ได้ทำตรงนั้นก็เขาก็จะมีคำถามของเขาเอง
ครับ
ไปตอบของเขาเองว่าเอออันไหนที่เราทำเราก็จะตอบให้เขา
อืม ครับ
อันไหนที่เรายังไม่ได้ทำก็อันนี้เราก็ขอเว้นวรรคไว้หน่อยอ่าถ้าทางนี้เขามีเคยทำมาแล้วก็อาจจะให้ท่านผอเป็นคนท่านตอบให้
อืม
ครับ
ครับผม
ครับอันต่างๆ ในส่วนของอาจารย์ที่ทำตรงไหนผ่านมาอาจารย์ก็ตอบให้ได้เต็มที่อยู่แล้วตรงนี้
คราวนี้ถ้าว่าทั้งหน่วยเอกชนและหน่วยราชการมาร่วมมือกัน เพราะเพื่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเลยนะ
ครับ
ใช่
แต่อันนี้เฉพาะมันสำปะหลังเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีอ้อย
อ่าฮะ ครับ
อ่า อาจจะมีอ้อย อาจจะมีอย่างอื่นผสมเพราะว่าผมเคยคุยกับทางอ่า FC แล้วก็หลาย ๆ ท่านว่าเราจะปลูกอ้อยอย่างใด ปลูกครั้งเดียวได้อยู่ได้เจ็ดชั่วโคตรอ่ะ
ครับ อืม
น่าสนใจนะครับอาจารย์
อ่าก็บอกว่าปลูกครั้งเดียวลูกหลานมีหน้าที่เก็บผลผลิตขายอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
อ่า ซึ่งมันทำไม่ยาก
โอ้รถไถไม่ได้กินแล้วทีนี้
ก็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 ผมบอกว่ามันมีขบวนการของมันเดี๋ยวตรงนั้นก็เผลอๆอาจจะเอาศูนย์ที่นี่ในการศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันอีกสักแปลง
ครับผม ครับ
ตัดอ้อยขายไปหรือว่าทำเป็นอ้อยอะไรนะอ้อยคั้นน้ำให้เกษตรเออให้เกษตรกรไปเรียนรู้ไปด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ลอยคันน้ำ เรียนรู้ไปด้วยกัน ครับ
ก็
ตรงนั้นเพราะว่าผมเคยคุยกับท่านผอไปแล้ว เอาเอาแต่ละช็อตไปก่อน
ครับ
ครับ
อ่า วันนี้ปีวันนี้เอาเอาช็อตมันงวดหน้าอาจจะต้องเป็นช็อตอ้อย
โอ
อ่าดูด้วยว่าเราอยู่ด้วยกันไปได้หลายปีนี่โอ้โหอ้อยกี่ตอนเนี่ยถ้านักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนทั่วไปมาดู
้ยต้อง
เกิดที่นี่บอกว่าอ้อยสิบสองตอเอ้า มันเป็นไปได้ยังไง ก็ต้องมีทางนี้เขาจะมีข้อมูลอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
อ่ อ่าว่าตัดอ้อยเสร็จทำอะไรต่างๆนานา คือตรงนั้นก็ก็ค่อยเรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้มีการ support ทั้งหน่วยงานราชการแล้วก็ของอาจารย์ก็เป็นส่วนตัวเนาะเป็นส่วนบุคคลเนาะตอนนี้เราก็จะศึกษาร่วมกันไปด้วยกันทุกเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
ครับอันนี้
ก็ดีใจแทนพี่น้องประชาชนเลยครับว่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่ข้อมูลที่เป็นจริง แล้วก็จะมาเผยเคล็ดลับที่ไม่ลับให้อ่าเคล็ดไม่ลับนะให้กับพ่อแม่พี่น้อง
เช็ดไม่รับ
เพื่อจะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นในอนาคตและได้ลืมตาอ้าปากนะครับ กับการการทำเกษตรนะครับอาจารย์แล้ววันนี้ท่านผอก็จะทำการปลูก
ครับ
ปลูกมันสำปะหลังอ่า
ด้วยมือเองอ่าผอเองนะว่าต้นนี้นะแถวนี้นะครับ
ครับ ต้นนี้เลยนะครับ
ครับอ่า
อ่าต้นนี้ครับ
อ่า อ่าคือการปลูก
อันนี้ก็
การปลูกนี่ก็คือเราจะใช้ปลูกประมาณอยู่ประมาณสี่ข้อตา
อ่า อ่า
อ่าจะนับจากข้างล่างมาก็นับอันหนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
ประมาณเจ็ดเซนหกเจ็ดเซน แล้วก็เสียบลงดินเข้าไปแค่นี้
ความยาวเท่าไหร่ครับอาจารย์นี่
อ่า ตัวนี้ความยาวยี่ห้าเซนครับความยาวยี่ห้าเซนเราก็จะเสียบประมาณนี้แหละประมาณเจ็ดเซนประมาณนี้ถามว่าทำไมถึงเสียบได้แค่นี้
ครับ
ถ้าเสียบลึกปุ๊บปัญหาคือตรงนี้ดินเหนียว
อ๋อ มันเกิดปัญหานั่นเอง
อ่า ก็คือเวลาแดดมันเผาเนี่ยมันจะทำให้โครงสร้างของหัวข้างล่างไม่ค่อยโตมาก
ครับ
มันจะโตอยู่แค่มันแตกจากตาพวกนี้หน่อย
ครับ
จากนั้นเราต้องการให้หัวมันกระจายแผ่แล้วก็โตไปพร้อมกัน เราก็ให้เสียบประมาณนี้ อ่า
ตื้นๆนะเจ็ดเซนเท่านั้น
อ่าก็ไม่ถึงกระเตื้องครับประมาณห้าถึงเจ็ดเจ็ดเจ็ดเซนแปดเซนประมาณนี้
อย่างนี้ก็ไม่ล้มนะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับไม่ไม่ล้มหรอกครับเดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอยู่แล้ว อ่าตรงไหนล้มก็มีหมูมีหมาก็ค่อยไล่ออก
ครับ
แต่ถ้าโดยปกติมันจะไม่ล้มเดี๋ยวพอระวังน้ำหยดปุ๊บดินมันก็จะรัดตัวครับ
ครับ
อันนี้เราก็จะบอกว่าตรงนี้มาตรงนี้ก็คือเม็ดสี่สิบตัวนี้เราก็จะปลูกเม็ดยี่สิบไม้นี่ก็เม็ดยี่สิบพอดี อ่าท่านผอเสียบได้เลยครับตรงนี้
อาจารย์ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์ก็คือเวลาเกษตรกรตัดอะส่วนมากจะตัด
ครับ ได้ทั้งหมดครับ
เอียง
ทั้งตัดเฉียงตัดตรงตัดแบบไหนได้หมดครับ
อืม อืม
ครับ คือตัดเฉียงเราก็เสียบเฉียงไปหน่อยเพื่อให้องศามันได้รากมันก็จะออกมาเต็ม
อืม
ถ้าตัดตรงเราก็เสียบตรง
อืม เจ็บตรง
อ่า ถามว่าผลผลิตต่างกันไหมไม่ได้ต่างหรอกครับ มันอยู่ที่การบริหารจัดการเรื่องการดูแล
อ๋อ
อืม
คือมันเนี่ยมีแค่สามสี่หัว ถ้าเราทำได้สามสี่หัวเราทำได้ยี่สิบโล มันมียี่สิบสามสิบหัวเราก็ทำยี่สิบโล มันไม่ได้ต่างกัน
อ่าครับ
จุดประสงค์คือเราต้องการทำน้ำหนัก
ครับ
จะมีรากสองรากให้แต่ถ้ามันได้ยี่สิบโลก็จบ
อืม
อ่าทำมันให้ได้เงิน
มันทับก็ก็บอกได้ไงว่า ทำงานให้ได้เงิน
ครับ
มีสามหัวแต่ได้สามสิบโล หัวละสิบโล
ครับ
คุณมียี่สิบหัวแต่คุณทำได้แค่ห้าหกโลอ่ะ
อ่า
เอาอะไรอ่ะ
เอาที่ได้เงินเยอะๆนะครับเอาน้ำหนักเยอะครับผม
เออถูกครับอันนี้คือคือคือตรงนั้นไม่ไม่ได้มีปัญหาจะตัดแบบไหนไม่มีปัญหาจะปลูกแบบไหนไม่มีปัญหามีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ อ่า
ตรงนี้มากกว่า
นั่นเองนั่นเอง
ครับตรงนี้ต้องเป็นเป็นอะไรเนี่ยอ่าเสียบได้เลยครับตรงนี้อ่าอ่าก็ประมาณ
โอเคครับ นี่ โอเคนะครับ
อ่าประมาณสี่ห้าตา
มาแล้วครับมาดู
อันนี้เม็ดยี่สิบใช่ไหมอาจารย์
เมตรยี่สิบเรา
อ่าเมตรยี่สิบ
อ่ากดลงไปเลยนะ
มีไม้
อ่ากด
ครับอาจารย์
วัดไว้
ไปลงอ่าอ่าโอเคก็ประมาณนี้แหละครับอ่าได้เลยครับต่อได้เลย
ประมาณ
เอาไม้ด้วยครับไม้ด้วย
อ่า
เอาไม้ลืมไม้ลืมไม้
อ่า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 เอาท่านท่านผอเสียบเลยเดี๋ยวผมวัดไม้ให้อ่าโอเค
ครับผม
อ่า โตโตดกดก
ตัวตัวดกดก
หัวใหญ่ๆ
อ่ากลางกลางร่องเลยครับเออเอา
อ่า ต้นนี้ไม่ต่ำกว่าหกสิบกิโลนะครับที่ท่านผอเสียบไปนี่ครับ
เอาแถวใครแถวมันไม่ใช่นี่เมื่อกี้อ่า
อ่าเออเอาอันนั้นของเกษตรกล้วยๆอะ
อ่าอ่าอันนี้ของท่านพออ่า
เอาแค่สามสิบพออันนี้ท่านผอหกสิบไปเลยเออเดี๋ยวผมแซงหอไม่ได้นะเพราะผอเฝ้าอยู่นี่
อ่า คนคนนอกมาแซงคนเฝ้าไม่ได้นะ
เออไม่ได้ไม่ได้ครับ
ถูกไหมอาจารย์นะ
อ่ากลับนะ
นี่นะครับก็ทำไมต้องใช้ท่อนโคน ท่อนที่ใหญ่ เกะกะไหม ไม่เกะกะเลยนะครับมันนี่เป็นผลดี
คือคือคืออันนี้ก็เป็นการเป็นการเขาเรียกว่าเคล็ดไม่ลับอย่างหนึ่งก็คือ พอมันมันเกิดแล้วมันจะเกิดมีความสมบูรณ์ในตัว
ครับ
เนื่องจากว่าท่อนพันธุ์มีความสมบูรณ์ พอมันมันเกิดมามันก็เกิดความสมบูรณ์ในตัวเลย อันนี้
ครับ
แต่ถ้าเราใช้มันท่อนเล็กเกินไปอะไรเกินไปปุ๊บก็ท่อนมันมันเล็กมันก็กว่ามันจะเจริญเติบโตได้ไง
ครับ
อันนี้เราไม่ต้องอะไรเพราะมันมีความสมบูรณ์เนี่ยแตกตรงแตกตาแตกความแตกรากแล้วอืม
ครับ
ที่ที่เราไม่ต้องการให้เสียบลึกเพราะว่าหนึ่งเนื่องจากของที่นี่มันเป็นดินเหนียว
อื
พอดินเหนียวปุ๊บข้างล่างความความร้อนต่างๆ
ม
มันจะแผ่กระจายไม่ไม่เต็มที่ พอไม่เต็มที่ปุ๊บตัดปัญหาคือถ้ามันเสียบลึกปุ๊บหัวมันมันจะไม่โตข้างล่าง
ครับ
อ่า แต่ตอนนี้เราต้องการให้ดินมันผ่าน
โอ้โหโตมากเลยครับ ท่านผอจับเนี่ย เข้าแขนเลย เออ
ท่อนใหญ่มากเลย
เออ
เห็นไหมพอแช่แค่วัน แตกตาเขียวแล้ว
นะฮะ
อ่า
ดีมากครับอาจารย์
อ่า
ใบออกคำสั่งออกใช่ไหมอาจารย์บอก
ใบออกคำสั่งออก อ่ะเยี่ยมนิดหน่อย
ครับผม
อ่ะโอเค จบแล้ว อ่ะประมาณนี้พอละอ่ะโอเค
อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านผอได้ทำการปลูกนะครับ เป็น เอาเลิกเอาชัยให้สองสองแปลงนี้สองไร่นี้นะครับ
อ่า ครับ
สิบสองต้นนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อย ไม่ยากเนาะท่านหมอเนาะ
ไม่ยากครับผม
อ่าเกษตรกรทำได้อย่างเช่นเคยนะครับ
อ่า
ครับ
ผม
ก็
ก๊อปปี้แบบกล้วย
ก็อย่างที่บอกว่า เดี๋ยวพอพรุ่งนี้ให้เดินน้ำพอเดินน้ำหยดเสร็จปุ๊บก็ไล่ระบบน้ำเลย ถ้าฝนตกก็จบไป ถ้าฝนไม่ตกก็ต้องวางระบบน้ำให้เร็วเพราะว่าต้องการเอาความชื้นไปให้มันอยู่บริเวณโคน เพราะว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บผมจะเร่งให้ฉีดทางใบ
ๆครับ อืม
คงคงจะต้องให้สองวันฉีดแหละเพราะผมต้องการเร่งใบ
ครับผม ครับ
พอใบออกมาปุ๊บเนี่ยผมจะเร่งทุกอย่างไงเพราะว่าตัวนี้มันฉีดยาคุมหญ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะก็คือ
อืม
คือถ้าฝนมันตกเร็วปุ๊บไนโตรเจนที่มันเป็นปอเทืองเนี่ยมันจะทำงานได้เร็ว เพราะมันจะเริ่มเน่า
อืม สองวันฉีดฮอร์โมนหนึ่งครั้ง
ครับ
ครั้งแรกฉีดวันที่ประมาณเท่าไหร่อาจารย์จำ
ก็พรุ่งนี้ให้ฉีดเลย
พรุ่งนี้ฉีดเลย
ตอนเย็นพรุ่งนี้ตอนเย็นให้ฉีดเลยนี่
อืม
อ่า เดี๋ยวพอตอนเช้ามาปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาวางระบบน้ำปุ๊บแล้ว QC ไล่ตรวจตาว่าไม่มีมันกลับหัวนะ
ครับ
ผมไม่เอามันชี้ฟ้าเตรียมตัวขาย
<laughs>
ถ้าตรวจเสร็จปุ๊บก็วางระบบน้ำเสร็จตอนเย็นผมให้ฉีดได้เลยก็ใส่เป้ประมาณไม่เกินสามเป้มั้งผมมองดูก็ไล่ฉีดเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นไป
ครับผม อ่าสองไร่อ่า
คือพอฉีดปุ๊บมันก็เท่ากับการว่าเรามีการแช่บ่มแล้วก็เร่งในตัวอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะว่ากลุ่มน้ำหมักที่เอามาให้วันนี้ก็เป็นกลุ่มน้ำหมักที่เร่งใบอยู่แล้ว
อัตราในการใช้ครับของน้ำหมักที่อาจารย์พจน์ในการ
ก็ก็ปกติรอบหนึ่งรอบสองรอบสามก็ให้ห้าสิบซีซีหลังจากนั้นใช้ร้อยเลย
ครับ อ่าหนึ่งสองสามห้าสิบ
อ่าพอหลังจากสี่สิบห้าวันไปเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเป็นสามร้อย
ครับผม
พอมันประมาณสักสามเดือนขึ้นไปก็อาจจะเพิ่มเป็นห้าร้อยเลย
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ตอนนั้นยี่สิบลิตรเพราะว่าเรามีเวลาแค่หกเดือนนี่
ครับผม ครับ
ทุกอย่างต้องเพิ่มเป็นสองถึงสามเท่าตัวไม่ว่าจะเป็นทางใบหรือทางดิน
อืม มันไม่มีผลกระทบเหรอครับอาจารย์
อ่า มันได้มันใส่ได้สูงสุดถึงครึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตร
โอ
ถามว่าดีไหมดี
้
แต่มันเปลือง
อ๋อเท่านั้นเอง ดี อ่าแต่มันเปลือง แต่อยากได้ผลดีใส่เยอะๆครับผม
อ่า ก็ประมาณนั้นครับก็ว่าน้ำหมักของอาจารย์ก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรนักหนา
ครับผม
อ่าก็ราคาถือว่ามิตรภาพ
ครับ
มีธาตุอาหารครบ 16 ชนิด ได้ทั้งวุ้น
ครับ
ได้ทั้งบาซิลัสทั้ง 3 ตัว ได้ทั้งบิวเวอเรียเมทาเลเซียมและบีทีได้ทั้ง
ครับ
คือในดินผมไม่ได้ห่วงเพราะผมอัดไตรโคเดอร์มามาเต็มที่แล้ว
ครับ
อ่า เพราะว่าจนปุ๋ยผมจะเป็นสีเขียวเต็มแปลงแล้วอาจากนั้นผมไม่ได้ห่วงเรื่องดินแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ห่วงเรื่องเดียวคือจะเอาจุลินทรีย์กลุ่มไมโครไลซาและบาซิลัสเนี่ยมาทำให้ดินเหนียวมันคลายตัวได้อย่างไร
ครับผม
ก็ต้องอัดได้เต็มที่แหละ เพราะว่าตอนนี้ก็อ่ากลุ่มรากไผ่รากกล้วยรากข้าวแล้วก็รากถั่ว
ครับ
ตอนนี้ก็หมักไว้อยู่ประมาณสักสี่ร้อยห้าร้อยลิตร ตัวนี้ก็จะเอามาอัดทางดินให้
ครับ
เพราะไม่งั้นพวกนี้ไม่คลายตัว
ก็
ยิ่งฝนตกยิ่งยิ่งรัดกันดี
อือฮึ
เออ ถ้าถ้าทำดินตรงนี้ให้กลายเป็นดินร่วนได้เนี่ยก็จบปีหน้าก็ไม่ต้องทำอะไรละสบายสบายแล้วเราแค่อัดไปปกติได้เลย
อืม ครับผมอันนี้ถือว่า
แต่ตอนนี้ก็คือว่ามันดินเป็นดินดินเหนียวค่อนข้างจะอย่างที่ท่านผอว่าเขารักกันมาก
ก็ถือว่าตัวปีนี้เราเป็นปีที่ฟื้นต้องมาฟื้นฟู
ครับก็ก็ก็ไม่ได้เชิงฟื้นฟูฮะดินที่นี่ก็ถือว่าเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์แต่ว่ายังเอาตัวที่มันรัดกันนี่ยังออกไม่ได้แค่นั้นเอง
อ๋อ ครับ ครับผม
อ่า ยังยังยังขาดพวกนี้อยู่ เพราะว่าที่นี่มันเป็นแปลงใหญ่นะท่านผอบางทีก็อาจจะดูแลยังไม่ทั่วถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไหนจะมีงานของหน่วยงานราชการอยู่เรื่อยๆไง
ครับ
ครับผม
แต่ตรงนี้ในเมื่อผมเข้ามาดูแลปุ๊บก็สองแปลงนี้ก็จะทำให้มันเป็นแปลงที่เป็นโมเดลตัวใหม่ไปเลย
ครับผม
อ่าจัดรูปแบบว่าเออตัวนี้เราต้องอัดอย่างนี้แล้วพอมันเปลี่ยนค่าอะไรต่างๆเพื่อมันก็จะเป็นแบบเรียนรู้ของเกษตรกร
ครับ
อ่า ประมาณนั้น
ครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้เต็มเต็มมาเต็มอิ่มนะครับ
อ่า
แล้วได้เบอร์โทรทั้งสองท่านนะครับ ที่จะโทรปรึกษาความรู้เกี่ยวกับการปลูกมันนะในระบบน้ำหยดนะฮะ
ตอนนี้เป็นน้ำหยด
ในน้ำหยดในในแปลงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคการปลูกมันต่างๆ ตั้งแต่การเตรียมดินการเตรียมต้นพันธุ์และการปลูกนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับทำไมต้องฉีด 2 วันฉีดทำไมต้องเพิ่มอัตราการฉีดเป็น 50 เป็นร้อยแล้วเป็น 150 แล้วก็ถึง 500ซีซี
ครับ
มีข้อดี อาจารย์พจน์ได้เผยเคล็ดลับไว้แล้วนะครับ พี่น้องเกษตรกรสามารถเอาไปใช้ใช้แล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็โทรมาได้เนาะอาจารย์พจน์เนาะ
ครับครับครับได้ครับอ่าถ้าถ้าใครมีไลน์อยู่แล้วก็สามารถไลน์ได้ไว้
ครับ
24 ชั่วโมง ถึงเวลาอาจารย์ก็ตอบทุกคน
ครับ
ครับ
ถ้าไลน์แล้วตอบแล้วยังไม่มั่นใจมาที่เจ้าของพื้นที่ท่านท่านผอนะครับ
ครับผม ครับผมยินดี
อ่ะขอเบอร์โทรอีกท่านเอออีกรอบนะครับท่าน
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ครับ
สองเจ็ดสอง
ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งครับ
ครับผมแล้วเจอกับเกษตรกล้วยๆกับการปลูกมันอ่าในแปลง แปลงอะไรนะอาจารย์
อ่ะ
พอดอแอดปากช่องเลยก็ได้
อ่า
พอดอแอดปากช่องพัฒนาที่ดิน
ก็ก็คือว่าเพราะอะไรนะพอดอปากช่องอ่าพัฒนาที่ดินปากช่องถ้าถ้าถ้าง่ายๆนะอ่าก็คือเรียกว่าศูนย์อนุรักษ์ดินและ
ครับผม ครับผม ครับผม
ดินและน้ำ
น้ำ
ครับ
อ่า ของกรมพัฒนาที่ดิน
ครับแล้วเจอเกษตรกล้วยๆและอาจารย์พจน์และท่านผอในคลิปต่อไปเกี่ยวกับการปลูกมันครับ
ครับอันนี้
วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ วิธีให้ตั้งลำตอนที่มันวางน้ำหยด ไอ้ต้นที่มันเอียงก็นอกกระแดกนี่ให้มันจับจับย้าย
เดี๋ยวเรามา
กับเออพอ
ก็ขอมีหลักฐานกับเขาบ้างสักหนึ่งแปลงหนึ่งต้นนะครับ
อ่าอ่ะ
แถวที่สี่แปลงที่หนึ่ง
ปลูกกี่ต้นคะ
สามต้น
สามต้น
หนึ่งสองสาม
สามต้นหรือสามแถวคะคุณ
สามต้นพอ
อืมทำไมอ่ะแล้วปลูกข้างๆท่าน
โอ้โอ้ข้างหลัง
อ่าครับ
แปลงผอด้วยเนาะ
ครับ
เอ่อข้างหลังผอแล้วข้างหน้า
นี่ก็ปลูกมันนะครับ
อ่า แล้วข้างหน้าอ้าว
จิ้มเลยนะครับ อาจารย์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทีละคนเอาทีละคนอ่าเอาที
ทีละคน
อ้าว
ละคน
เรียบร้อยละสามต้นโอเคครับ
อ่าเรียบร้อยสามต้นเสร็จแล้วอ๋อ
ได้ได้ได้
อยู่ติดกับแป้งผอนะคะ
อ่า
อ่าช่วยกันเยอะแยะมากมายอย่างนี้แป๊บเดียวก็เสร็จครับ โอ้โหมากันจากเจ้าหน้าที่ของกรมมาช่วยกันนะครับ วางคนเสียบคน วางคนเสียบคนเงี้ยโอ้ยต่อให้สิบไร่ก็ไม่กลัวอย่างงี้เนาะเออนี่สองไร่จิ๊บจิ๊บเลย
นี่เด้อใครยอมไม่เด้อนี่เด้อ